สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam นะครับ วันนี้จะมาขอพูดอะไรนิดนึง ตอนแรกว่าจะไม่ถ่าย จะงดถ่าย Socialcam ไปสักพักหนึ่งก่อน เพราะเขาสั่งห้ามมา แต่มาจะให้เพื่อนๆดูใน YouTube อ่ะใช่ป่ะ เพื่อนลองพิมพ์ไปว่าเนวัดดาวอ่ะ แล้วมันจะมีเขียนว่า พิมพ์ไปว่าเนวัดดาวนะ แล้วมันจะมีเขียนว่า <coughs> น้องๆของเนวัดดาว ใช่ป่ะ จะเป็นคลิปผมอ่ะถ่ายคู่กับพวกน้องๆผู้หญิงอ่ะถ่ายเล่นกันสนุกสนานอะไรเงี้ย แล้วคือว่า ลองเข้าดูในคอมเมนต์อ่ะเพื่อนๆลองเข้าไปดูในคอมเมนต์อ่ะก็จะมาคอมเมนต์บอกว่า น้องๆผมแบบว่า พวกมึง เป็นกะหรี่เสียดายจังหน้าตาอย่างนี้ไม่น่ามาอยู่กับไอ้เหี้ยพวกนี้เลย พ่อแม่มึงเห็นจะเป็นยังไง เอายาล่อหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเข้าใจป่ะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยดูเนี่ยนั่งดู เนี่ยมันจะเป็นคลิปเนี่ยครับ
ไม่สวัสดีแล้วค่ะว่าตอนนี้สวัสดีมันคืออะไร ตอนนี้ เมากาว
ก็ไม่เข้าใจว่า คลิปเนี้ยเพื่อนๆลองดูนะมันไม่มีอะไรเลยที่แบบว่า จะสื่อไปในทางไม่ดีอ่ะเข้าใจป่ะก็คือว่าเป็นการถ่ายเล่นกันธรรมดา แบบว่า ไม่เข้าใจว่าไอ้พวกที่มาคอมเมนต์แบบว่ากันลงกันลีอะไรเงี้ย มึงเอาอะไรมามึงเป็นอะไรกันมากมายเข้าใจป่ะตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้ว Socialcam อ่ะแต่แบบว่า น้องๆมันเสียหายเข้าใจป่ะ คือว่ามึงสงสัยว่าทำไมเนวัดดาวมีผู้หญิงสวยๆล้อมรอบอะไรเงี้ยหน้าตากลัวเหี้ยใช่ป่ะจนก็จนใช่ป่ะ หน้าตาไม่ดีแถมจนไม่มีอะไรดีเลยใช่ป่ะพวกมึงอยากรู้ว่าทำไมผู้หญิงล้อมรอบกูอ่ะ เพราะตัวตนกูเข้าใจป่ะเพราะนิสัยกูเข้าใจป่ะ มึงไม่สัมผัสกับกูมึงไม่รู้หรอกแต่สำหรับคนอย่างพวกมึงอ่ะไอ้สัตว์ที่มองคนแบบเนี้ยที่แบบว่ามาคอมเมนต์ว่าเขาก็หลงกะหรี่อ่ะชาตินี้มึงก็หาเมียดีๆไม่ได้ กะหรี่อ่ะอนาคตอ่ะคือเมียมึงเข้าใจป่ะพวกมึงอ่ะแม่งพวกสลับผีหมามาเกิดเข้าใจป่ะพวกทะลุถุงยางมาเกิดไอ้สัตว์ เพื่อนๆลองไปดูนะที่ผมบอกไปอ่ะดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์อ่ะแล้วเพื่อนเพื่อนดูในคลิปอ่ะ ว่ามันมีตรงไหนที่สื่อไปในทางไม่ดีมั่งเข้าใจป่ะผมถ่ายกันสนุกสนุกเข้าใจป่ะ มึงจะพูดอะไรอ่ะมึงให้เกียรติผู้หญิงมั่งไอ้สัตว์ผู้หญิงอ่ะเพศแม่มึงใช่ป่ะเพราะคนที่เบ่งมึงออกมาก็ผู้หญิงเข้าใจป่ะพวกมึงอ่ะพวกทะลุถุงยางมาเกิดไอ้สัตว์เข้าใจป่ะ ตอนแรกผมจะไม่ถ่าย Socialcam แล้วเข้าใจป่ะจะงดถ่ายก่อนแต่เห็นแบบนี้มัน สงสารน้องๆอ่ะเข้าใจป่ะมึงไม่ต้องสงสัยหรอกว่าทำไมอ่ะผู้หญิงอ่ะที่ล้อมรอบกูอ่ะสวยๆเยอะแยะเพราะกูอ่ะมีคำว่าวงเล็บไอ้สัตว์น้องก็คือน้องเข้าใจป่ะไม่เหมือนพวกมึงหรอกไอ้สัตว์ ผู้ชายเหี้ยๆพวกมึงอ่ะ คำไม่มีหางพวกมึงก็เอาแล้วไอ้สัตว์ เข้าใจป่ะอันนี้ขอบ่นยาวๆเลย แล้วก็ รบกวนคนที่เอา Socialcam ผมเนี่ยไปโพสใน YouTube อะเอา Socialcam นี้ไปโพสให้ผมทีเพราะผมโง่ผมสมัคร YouTube ไม่เป็น ผมก็ไม่รู้ว่าใครที่คอยเป็นคนคอยเอาคลิปต่างๆของผมไปลง YouTube นะ แต่รบกวนช่วยเอาอันเนี้ยไปลงให้หน่อยอันเนี้ยต้องการให้ลงจริง ให้เห็นสังคมเคยดูหนังเรื่องนี้ป่ะรัก7ปีดี7หนน่ะ ที่แบบว่าเขาถ่าย YouTube ลงถ่าย มันจะมีตอนนึงที่ก้าวน้องก้าวเล่นน่ะเห็นไหม ที่ถ่ายรูปถ่ายคลิปแฟนลง YouTube อ่ะก็จะมีไอ้พวกเหี้ยมาเม้มด่งเม้มด่าในหนังไงป่ะ ชีวิตจริงแม่งก็มีอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมึงมาบอกว่ากูเป็นคนทำสังคมต่ำสังคมต่ำพวกมึงนั่นแหละทำให้ต่ำเข้าใจป่ะไอ้เหี้ย การจะวิจารณ์อะไรอ่ะมึงต้องวิจารณ์ให้มันแบบว่า ไม่ชอบก็คือมึงไม่ต้องดูเข้าใจป่ะ อันนี้ขอบ่นยาวๆเลยขอบ่นยาวๆเลยให้เข้าใจกันไปเลยเข้าใจป่ะ เนี่ยดูเนี่ยคอมเมนต์แต่คอมเมนต์เนี่ย เสียดายหน้าตาอ่ะหน้าตาน่ารักมากไม่น่าเลยน่ารักจริงๆน่าไปได้ไกลกว่านี้ อยู่กับแบบนี้สงสารพ่อแม่เขา อะไรเงี้ย กูไม่รู้ว่าใครดีหรือเลวใครกะหรี่ใครเสียดายอะไรเงี้ย พวกมึง น่ะ แล้วบอกว่า เนี่ยดูกันเองนะเพื่อนๆไปดูกันเองดีกว่าบ่นแค่นี้พอเพื่อนๆน่าจะเข้าใจความรู้สึกนะ น่าจะเข้าใจคำที่ผมน่าจะเข้าใจสาเหตุที่ผมมาพูดนะ กูว่ากูเลวอ่ะแต่กูว่าพวกมึงอะเลวกว่ากูอีกไอสัตว์ใช่ป่ะ แค่นี้เพื่อนขอบคุณมากครับ